วัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องของนิต้านะคะทุกคนค่ะวันนี้มีคนแบบขอ request เข้ามานะคะว่าเฮ้ยน้องนิต้าอยากให้น้องนิต้าลอง react คลิปนี้ดูนะคะอยากน้องนิต้าดูเพราะว่าแบบเผื่อพี่จะกลับมาดูแล้วแบบว่าจะเหมือนแบบมีเพื่อนมีน้องนิต้าดูไปพร้อมๆกันเผื่อแบบจะมีเพื่อนไว้อุ้ยอ๋อใช่ไหมดูแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะโอเควันนี้ก็เลยแบบถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะก็ในการที่จะมาดูกันนะคะเที่ยวฟาร์มออร์แกนิกเก็บไข่ให้อาหารสัตว์ย่านอ่อนนุช Day one One Day War ของพี่คลานสมัยป่ะก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าเที่ยวฟาร์มออร์แกนิกออร์แกนิกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะเหมือนมีเพื่อนในการดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะไปดูกัน โอ้ย เสียงนี้เนาะ
สวัสดีครับคอเลนครับวันนี้คอเลนมากับเดน
โอ้ยังขาวสว่างอยู่เลย
สวัสดีครับแดนครับ
วันนี้มาที่นี่ซันซิตี้แบ็คยาครับ
ผอมอยู่เลยตอนนั้น
อยากเจอเดนแต่ว่าเวลาคอเลนโทรต้องเรียงครับขอโทษขอโทษออกไปไม่ได้แล้วก็เจอวันนี้
ใช่ครับเรียงเรียง ใช่ครับอยากไปเที่ยว
อันนี้ตอนที่น้องแนนยังเรียนอยู่
อยากไปเที่ยวแต่ว่าที่นี่มีอะไรธรรมชาติแต่ว่าอยู่ข้างในกรุงเทพครับเข้าไปไหมจะมีอะไรไข่มีไก่มีคน
ใช่ ไปไป มีคน
มีคนด้วย
ด้วยเลย
เข้าไป
อุ้ยสูงมากเลยอะยังผอมมากขาวมากอยู่เลยอะ
ไปไหน เพลสมาร์เก็ตลงซับยังแต่ว่าไม่เข้าใจทุกอย่าง
ออร์แกนิคครอบกับ
โอการนี่ฮอลกับเป็นตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้อาการห้องน้ำไหม
ทำไม
ซีฟู้ดเฮา เข้าไปได้ไหม
เขาพูดเร็วขึ้นเนาะ
พี่ก็ต้องซื้ออาหารต้องซื้อแครอท
무서운데요, 지금? น่ากลัวนิดหน่อย
ทำไม
หิวไหมหิวข้าวไหม
แป๊บนึงช่วงหนึ่ง
<laughs>
สวัสดีครับ
เออคิวนี้พี่ข้างในน่าจะไม่สบายป่ะ
อยากซื้อให้อาหาร มี
มีไก่เป็ดปลา
ไก่
กับปลา
เอา 1111ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไก่นะคะ
1111
ไก่
ไก่จะ
ไก่
เสียงแบบ
อยู่แต่จุดเล้าไก่นะคะแล้วให้อาหาร
1111 ไม่ใช่ 1111นะ
โอเคครับ
อันนี้แพ็กเกจ
แพ็กเกจ
1111
ให้
เหมาะส
อ่า
ใช่ค่ะ
กับการที่เป็นคนที่แบบทำ
อันนี้เป็ดปลา
แอดปลา
เพลงเนาะ
เป็ดกับปลา
ครับ
แอดกับปลา
คิดว่าจำไม่ได้
ให้เขียนให้ไหม
คิดว่าจำได้ครับ
ไอ้แครอท
ครับแค่เราตรงนี้ตรงนู้นมีให้ใครครับ
ตรงนู้น
เสียงขึ้นจมูกนะ
อันนี้เมลอนตัดเอง
เมลอน ไป
ฮะ
100
กินไหม
จริง
นะ
ก็ดาราไม่ค่อยเห็นเล็กอย่างนี้
อ๋อ ผมหิวข้าว
โอมิวค่ะ
ผมหิวข้าว
จะแย่งกินเหรอ
ไอ้ใจเย็นใจเย็นโอเค
ใจเย็นใจเย็น
โอเค อ่ะแบบนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาเต็มเลย
โอเคคือพอ กินเร็วเร็วมาก
อุ้ย
คุณนิสัยไม่ดี
กินเร็ว ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่นิสัยไม่ดี
อ่า
ที่เราเป็นผู้ชาย
กินเร็วกินเร็วเลย
เนี่ยขอโทษหมดแล้วไม่มีไม่มี
ไม่อยากครับ
อ่ะขอโทษขอโทษ โอ้เห็นไหม
อ่า
เวลาขอโทษโอ้
อ่า
미안해 ขอโทษหมดแล้วพรุ่งนี้จะให้โอเคไหม
โหว่ะ <laughs>
หิวน้ำไหม
อ่าหิวน้ำมาก
ถ้าที่นี่มีอะไรดื่มได้
อ่า
มันฉับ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 เร็วเลยเนาะคลิปเมื่อก่อน
110
อ๋อ
ก็ใช่ไหม
뭐야 뭐야เข้าใจมามามา นี่
ไม่เสียใจต้องการ
เอาอ่า
number
อันนี้ตอนพี่ยังไปอยู่เลย
อ่ะ
형
อ๋อเย็นน้ำส้ม
พี่ยังไปเที่ยวได้ด้วยอยู่เลยอะตอนเนี้ย
นี่เต้าทำ
อันนี้เราให้คุณ
อ๋อ
อ่า
ใช่อันนี้ใช่ไหมครับ
มีกิจกรรมให้ทำด้วย
อยากทำไหมก็
นี่กุญแจได้นะ
되게 되게
คุณเจ
어려워 보이는
เราคุณเจ할까 이거อยากลองทำอันนี้เลือก
ไล่ได้เลยค่ะ
อ่านี่
กล้องนี่นะคะกล้องสำหรับไลน์
อืม
อ่า
นี่อะไร
นี่만화경
อ๋อ
이거 하나เลือก
อุ้ยหล่อจังเลยอะเฮ้ยทีมนี้หล่อจังอะ
อืม
ขาวเนาะ
จริงเหรออันนี้คือ
ขาวสว่างวาบเลยอะ
อันนี้โอนค่ะ
โอเคเอาหนึ่งแล้วก็กุญแจหนึ่ง
ค่ะสองอย่างนะคะ
ครับ จะให้สีตัวนี้ได้แล้วยังไม่มีอะไรไม่มีตาอะไรถ้าให้สีคนนี้จะตื่นอันนี้เป็นคนคุณจะให้สีครับ
อ่า
อืม
ความแบบใครสอน
สีเขียวโอเคไหมหรือสีอื่นดีกว่า
อ๋อเก่ง คุณเก่งไหม
โอ้โทษทีนะโอ้เก่งเก่ง เก่งถ้าเป็นอายุ5 ขวบ
<laughs> ก็ได้ห้าขวบ
โอเคดี <laughs> อ๋อก็ดีนะ
เหมือนกันสิอะ
ดีนะ
<laughs> สภาพไม่ได้ต่างกันเลยพี่คะแนน
สวยไหมครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยสินะพี่เขาคำตอบทุกอย่าง
ไอ้โก อันนี้สวยครับ
สวยค่ะ
จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
โอ้ยไก่
ให้ยังไงครับนี่
อ่าใช่ค่ะ
อืม
อ๋อไม่กินมือใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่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 
ไม่เห็นมือวะเนี่ยอ่ะ
อยากลองทำอย่างนี้
อ่าได้
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเทใส่ด้วยให้เขาติดกินก็ได้
โอ้ยเจ็บนะน่ะ หลบไก่มาโดนหัว
ไม่ไม่
สูงเกินไง
괜찮아 괜찮아. 손 좀
โอ้
좋아. 아니 떡
โห
อาเจ ไม่
แต่ว่าถ้าใช้มือ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะไม่ไม่ใช่มากจะกินมือ
ไม่ได้
มีไก่ซิลกี้ข้างในด้วยนะคะ
โอ้ โอ้มีไก่โอ้
ไก่ซิลกี้
อ๋อ
ไก่สุกี้
สุกี้
สุกี้เป็น
สุกี้เป็นอ่ะ
สุกี้
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่ะเข้าไปยังไงครับ
เข้าไปไม่ได้นะคะ แต่ว่า
อ่าโอเค
ให้เขากินได้
โอ้
มันจะจับเจ็บมาก
ใช่อาจจะ
ปากจับเจ็บ
อาจจะเจ็บมาก
ให้ป่ะอยู่ลองก่อนอ่ะไม่ใช่หมูใช่หมูใช่หมู
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอ
ใช่อันนี้ไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจ็บหรอแต่ดูกินนุ่มๆกว่าเนาะไก่ข้างนอกเนาะ
อยู่กินด้วยกินด้วย ทำไมไม่กินตัวนี้ ฉันรำมก
นะ
같이 줄까?
อ๋อ
어,
กินแล้ว
진짜 물었어, 여 기.
กินแล้ว พี่เราจะกินมือ
여기 물었어, 여기. 진짜? 전 안 물던데.
ไม่ได้กินไม่ได้กินอาหารแต่
어
ไม่ใช่ไม่ดี
กินมือ จิกเต็มๆเลยเมื่อกี้
อืม
อุ้ยเก็บไข่ไก
อยู่เก็บไหม่ คนนี้โมโหเลย
อันนี้ ไม่เอา
ใช่ไหม
ไม่เอา
อุ้ยดูแบบ
น่ากลัว
ถ้าเก็บจะกัด
แม่ไก่เฝ้าอ่ะ อ้า
อันนี้
อ้า
โอเคโอเค
알았어 โมโหโมโห
โอเค โอเค
โมโหเก็บไก่โมโห
อ้า
โมโห
โอ้ยโดนตามอุ้ย
โอเคโอเค
อ้า
ไปไปไป
ไป
น่ากลัวน่ากลัวโอเคไปไป
ไปไป ไปไป
ไป
ก็ no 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 ไก่ของพื้นที่ว่า
เดี๋ยวเอาไก่ใส่กล่องนี้เลยค่ะ
ครับ
เอาทางแหลมลงนะคะ
ข้างใน
ค่ะ เอาทางนี้ลง
นี่ลงอ่ะ
ค่ะก้มลง
뾰족한 게 아래로 이렇게 여기 옆에도
ร้อยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีแตงโมไหมครับ
มีค่ะ
เอาแตงโมหนึ่งครับ
แตงโม
ปั่นเองครับต้องปั่นเอง
อ่า
โอเค
ผม
อ๋อเพราะว่าหิวน้ำใช่ไหม
ใช่เหรอ
โอเคเดินมา เอ๊ะนั่ง เอานั่งนั่งนั่ง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยปั่นได้ยังไงอ่ะ อ๋
โอ้
ปั่น
อ
ปั่น
เทเร่งเทเร่ง
ปั่น
หญิง
เฮ้ย กิมมี่ เออเลิศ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 
ลองอยากลอง
โอเค
อยากกินเลยอยากโอ้
อันนี้พ่อใช่ไหมครับ
โหแล้วดูสีหน้าเราก็หันไปมองดิ แตงโมปั่นโอ้ละเอียดมาก
ขอบคุณครับ เดินไปไหนเดินไปห้องน้ำแต่ว่าไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหน ที่นี่คิดว่าให้อาหารปลา มีปลาอยู่
โอ
โอ้โห้ โอ้มีอาหารอยู่ 야, 여기 물고기가 바닥에 있거든?
ทำอะไร
ไม่ซื้ออาหารปลาแต่ว่ามีอาหารปลาอยู่ที่นี่เหรอให้
ทำอะไร
อ๋อ
ดูป่ะ
อ๋อ
ก็จะให้
<laughs>
ชอบกินผักไหมครับ
อ่าชอบ
อ๋อจะเก็บผัก
ผักอะไร
ผักผักผักกาดผักกาด
ผักซังชู ผัก
ผักกาดเขียว
เขียว
맞나? ไม่รู้
โอ้มันคือแบบเป็น
ตัวนี้ผักเด็กๆตัวนี้กินไม่ได้เก็บไม่ได้
หูแบบมีทุกอย่างครบเลยเนาะในนี้
โอเค ต้องอาทิตย์อีกได้
อืม
ก็ต้องซื้อผักจากมาร์เก็ตดีกว่า
อ่า ผัก
Dog house จะไป dog house ให้อาหาร โอ้ butterfly
มี butterfly ไหม
สวัสดีครับมีอะไรครับข้างใน
เป็นให้น้ำหวานผีเสื้อครับ
โอ
ให้น้ำมั้น
Feed butterfly
ไอ้น้ำมันผีเสื้อยังไงอ่ะ
สไลด์
สไลด์
นะ
อะไร ว้าว
อุ้ยไม่ค่อยให้อาหารผีเอ้ย
น้ำผึ้งใช่ไหมครับ
ให้น้ำหวานผีเสื้อเลย
กินกิน
ต้องรออย่างนี้ครับ
เลยต้องเอาไปใกล้ๆเขา
รอกี่ชั่วโมงครับ
เอาไม่นานครับแป๊บเดียว
อ่ะ เรากี่ชั่วโมง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้
โอ้
อุ้ยมาแล้ว
โอ้
แล้วพอมาก็มาเยอะเลย
โอ้สวย อืม
คิดว่าน้ำผึ้งนี้อร่อยกว่าเหรอเขาเลยไม่มี
ไม่ไม่ไม่ชอบคุณ
ต้อง จริงๆ
<laughs>
อ่า
ไม่มา
butterfly
ทำไมไม่มา 난 왜 안 와?
ชอบผม ชอบแตน
어? Hey, come on.
อุ้ย
นี่ใช่ไหม <laughs> ไม่มี
<laughs>
ทำไมไม่มีผมฟิล
คิดว่าตัวนี้รอประมาณ10 นาทีแต่ว่าเขาเลยไม่ค่อยมาไอ้แต่มาที่นี่
โอเคคุณเวท
โอเคโอเคจ้าเหรอ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคโอเคเจอกัน รอแป๊บนึง Come on มามา
มีไหมอ่ะ
บายบาย
หรือเหมาะกับหมาแมว <laughs> อย่างเดียวเลยบัตเตอร์ไฟไหม
โอ้
อุ้ยมาแล้ว
왔어 왔어 เป็นไหม
อวดเวอร์ feel เด็กน้อยอวดแม่ออกแม่หนูได้แล้วว่าอย่างเงี้ย
ไปตอกเข้าครับ บ๊ายบาย
อืม อันนี้เด็กตก
เด็กต๊อก
ใช่
อ๋อน่ารักมาก
น่ารัก ใช่น่ารักมากเด็ก
เด็กสีเยลโล่
อุ้ยแค่แต่เป็ด
โอ้โอ้กำลังมากำลังมา
น้อยๆเป็ดเล็กๆน่ารักมากจริงๆอะ
อ๋อรู้จักอันนี้อาหาร
ฮัลโหล มือได้เหรอ
โอ้ย
หิวข้าวไหม
One two three
ทำไมเป็ดตอนเด็กเป็นสีเหลืองแล้วโตมาไม่เป็นสีเหลืองเหมือนแบบ
โอ้เร็วมาก
ตอนเด็กวะงง เว้ย
เออ เร็วมากมากทำไมเร็ว
ใช่
ผมหิวข้าวมั้ง
อ๋อโอเคนั่งนั่งนั่ง นั่ง
<laughs> มันเหมือนหมาใช่ไหมถึงจะแบบบอกนั่งได้อะ
ร่างกาย
เลือกอะไรครับเลือกหวีใหญ่เลยเลือกหวีใหญ่เลย
อ่าใหญ่ใหญ่เลือกใหญ่ใหญ่โอเค
ใหญ่
อ่า
เลือกเลยครับเลือกเลย
ไม่ค่อยเห็นเมลอนสีนี้ครับ
อ๋อไม่น่ากลัว
อ่าคิดว่าแพ้มีแพ้ปกติเมลอนสีเขียวหรือสี
ใช่น่ากลัว
orange ไม่ใช่เหรอนี่ใช่ไหม
อ๋อสวย
ไม่มีแพ้คิดว่าน่าจะหวานหวานคิดว่าหนักประมาณ
ใช่
1.3 โล
โอ
อืม้คุณไอ
เชื่อเหรอ
เอาไหม
เอาไหมโอเค
อ่าโอเค
ตัดตัดตัด
อ๋อ
อ่ะ
와 아니 찝찝 찝 이거 아프다 이거.
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
โอเคผลไม้กินเยอะๆมีกลับบ้านโอเค
อ่ะโอเคครับ
ดีไหม
ดีดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
โอ
สวยสีโกลเด้น
้
สวยอ๋อ same same
ไม่มีอะไรเหรอไม่มีตาเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับเมลอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อวันนี้มีความสุขก็เป็น
อ่า
เพื่อนคอลเลน คอลเลนจะให้
อ๋อจริงเหรออ๋อ
ไว้ที่ห้อง
ค่ะ
คิดว่าวันนี้จะนอนดีๆได้วันนี้
โอ้
อ่า
ปั้นจะดีคนนี้จะออกมา
ฟัง อ๋อโอเค
แล้วก็มีบลิเดียก็ไม่เป็นอย่างนี้
<laughs>
channel คอลเลนคอลเลนไทย YouTube กับเพื่อนเยอะกับจูดี้กับจองกับคอบบี้แล้วก็กับซองยุนด้วยข้างหน้าถ้าอยากไทยจะเลือกใครต้องเลือกหนึ่งคน
อืม หนึ่งคนอ่าฮอบบี้
ไป คอบี้
เฮ้ย
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมคอบี้
เพราะว่าคอบีบอกว่า
อ๋อ
คุณแฟชั่นไม่ดีไม่ดี
นะ
อยากเปลี่ยนแฟชั่นสไตล์
<laughs> ใช่ใช่ ผมคิดว่าคอบีสไตล์ดี
โอเคคัลแลนจะบอกคอบี้แต่ว่าไม่รู้คอบี้จะไปกับเดนหรือไม่
อ่า
ถ้าไปเที่ยวเหมือนกาญจนบุรีเขาใหญ่เชียงใหม่อยากไปกับใครไป
อืม
ไปกับ
กับใคร
จง
โอ
จองทำไม้
ใช่เพราะว่าจงสนุก <laughs> จงสนุกมาก
เออโอ้พี่จองสนุกจริงพี่จองสนุกจริง
จริงเหรอจองไม่พูดเยอะ
เพราะว่าเพราะว่า
น่ารักน่ารักไอ
ใช่
เมื่อกี้เวลาไทย YouTube กับพี่จองแล้วก็คัลแลนอยากไปเที่ยวธรรมชาติเสื้อไม่ใส่
อืม
อุ้ย
ไม่ใส่กางเกงในด้วยอยากไปด้วยกันไหม
อ๋ออยากไปด้วย
<laughs>
อ๋อแต่ว่าใส่เสื้อไม่ได้
กัน ใช่ อ๋อ
อ๋อจริง
อ๋อจริงเหรอ
แกล้งเด็ก
ๆอ๋อ
อ๋อโอเค
เวอร์
จริงๆเวลาไป
โอเค อืม
ใส่ได้แต่ว่าเวลาถึง
อืม
จะไม่มีคนเวลาว่ายน้ำไม่ใส่อะไรก็สนุกสนุกเหมือนทาร์ซานใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อได้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็เหมือนที่เห็นคลิปที่แบบ
ใช่ next time อยากไป
เวลาเล่นน้ำกันใส่แค่บ็อกเซอร์อะ
รามายานาวอเตอร์พาร์ครู้ไหม
รามายานะ
พัทยา
พัทยามี water park เหรอ
ใช่ ใช่มี
ไม่เคยรู้ไปกับใครดีมีจูดี้
ใช่ อ๋อใช่
จูดี้บิกินี่สวย
จูดี <laughs> จริงเหรออ๋
<laughs>
อ๋อ
ออยากสิใช่
<laughs> วันนี้มีความสุข
อยากซี
อืม
มี
ไปไป
ผลไม้เมลอน
ไปไปกินเมลอน
อ๋อโอเค next time
อืม
จะไปเที่ยวโอเค
โอเคไปเที่ยว
ไม่รู้ไปไหนแต่ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันครับโอเคเจอกัน
โอเค
next time
เจอกันบ๊ายบาย
โอ้โห
bye bye.
อ๋อเออเนาะพอได้มาย้อนดูนี่คือแบบเห็นแบบช่วงแรกๆในการเริ่มต้นเลยเนาะแบบอุ้ยมันฉับฉับฉับเร็วไปฟุบฟับฟุบฟับไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่พอนะปัจจุบันใช่ไหมมีความรู้สึกว่าเออแบบเหมือนได้ไปเที่ยวกับเขามากขึ้นเนาะดูแบบการ vlog การพาไปเที่ยวเหมือนแบบเออแบบไปเรื่อยๆแล้วมันก็ดูเพลินวนๆอันนี้มันแบบว่าฉับฉับฉับเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ฮะไปแล้วเหรอฮะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอแบบเป็นปัจจุบันอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบถึงมี EP 1 EP 2 EP 3 EP แต่ถ้าเมื่อก่อนถ้าสมมติว่าเป็นทริป day one เนี้ยก็คงแบบตัดแบบมันเหลือนิดเดียวเนี่ยเหมือนบางแบบที่บางคนอะไรเงี้ยแบบที่ทำแล้วแบบไป3 วัน 2 คืนครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าของพี่คัลแลนคือ3 วัน 2 คืนได้แบบ3คลิปอะไรเงี้ยคือแบบโอ้อันนี้คือแบบเหมือนแบบได้แบบพาคนที่ดูด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดความรู้สึกว่าเราใกล้ชิดสนิทสนมแล้วแบบรู้แบบเห็นหลายๆมุมของเขามากขึ้นดูแบบความน่ารักความโก๊ะความแบบอะไรเงี้ยของเขาแบบเยอะมากขึ้นเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใจฟูมากขึ้นว่ามีใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันบ้างไหมหรือว่าใครมีความคิดเห็นแบบอื่นๆเพิ่มเติมเนาะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาบอกกันได้เลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะเหมือนมีเพื่อนในการดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าใครอยากให้ริต้าทำคลิป react เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วก่อนนะคะเอ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ bye